ตัวเต็มมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยหกสิบสาม ฉันจะไม่ยอมให้แอสตาคุงกลับมาง่ายๆหรอกนะ ทุกคนจะเป็นยังไงนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่า เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้ เราจะมาทำเกี่ยวกับตัวเต็มนะครับของมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ สามร้อยหกสิบสาม นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าณตอนนี้นะครับตัวของลูเซียทำทุกวิถีทางจริงๆนะครับเพื่อไม่ให้แอสตากลับมานะครับผมซึ่งเป็นการขัดขวางที่เรียกได้ว่าส่งโจทย์เก่าไปเจอกับแอสตาแล้วก็พวกหน่วยกระทิงดำด้วยนะครับจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าใครอยากหาอ่านแอปมังงะพัดนะครับผมสามารถหาอ่านได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมซึ่งมีภาษาไทยด้วยนะซึ่งจะเป็นไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นนะครับผมที่จะไปเริ่มกันเนี่ยต้องขอฝากเรื่องเสื้อแล้วก็แฟนเพจด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจหรืออยากได้เนี่ยก็ติดต่อที่แฟนเพจถามเรื่องไซส์เรื่องราคากันได้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า เปิดมาในหน้าแรกนะครับดูเหมือนว่าลูเซียนเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมากับยูโนนะครับว่าดูเหมือนว่าพวกเธอเนี่ยจะยึดติดกับแอสตาคุงน่าดูเลยนะแต่ต่อให้แอสตาคุงจะยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็จะยังไม่กลับมาหรอกฉันวางแผนรับมือไว้หมดแล้วล่ะยูโนคุงหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าพวกทูตสวรรค์แล้วก็ทางด้านตัวของคีระนะครับมาที่ป่าของแม่มดนะครับผมและดูเหมือนว่าพวกแม่มดที่อยู่ในป่าเนี่ยก็จะช่วยนะครับเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าไม่ยอมให้ไปขัดขวางประตูแห่งโชคชะตาหรอกนะซึ่งพอลุยกับพวกทูตสวรรค์นะครับเราก็เห็นว่าทูตสวรรค์เนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับจนตัวของดามาติโอคีระเนี่ยเขาได้ใช้เวทมนต์ตาช่างนะครับผมสเกลโดมิเนตนั่นเองนะครับผมพอเขาใช้แบบนี้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเวทมนต์ของพวกที่อยู่ในป่าเวทมนต์หรือว่าแม่มดเนี่ยก็ดูเหมือนจะถูกลบล้างนะครับและเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอยู่ต่อหน้าฉันที่กลายเป็นทหารพลาดินไปแล้วไม่ว่าเวทมนต์แบบไหนก็ย่อมเข้าข้างพวกฉันที่มีคุณธรรมสูงส่งอยู่แล้วแหละไอ้เจ้าพวกบ้าหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าดามาติโอคีระเนี่ยก็ยังคงมุ่งหน้าไปที่ต้นไม้ยักษ์นะครับที่เป็นที่ทำพิธีประตูแห่งโชคชะตานะครับและดูเหมือนว่าดามาติโอเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาว่าทางนั้นสินะที่กำลังจะเรียกเจ้าปีศาจกลับมาต้องหยุดการอัญเชิญปีศาจก่อนที่จะมารบกวนความสงบสุขซะแล้วซึ่งพอตัวของดามาติโอเนี่ยเขาพูดแบบนี้ใช่ไหมเขาก็ให้พวกทูตสวรรค์เนี่ยรวมตัวกันใกล้ๆกันนะครับแล้วก็รวมลำแสงเพื่อยิงใส่ต้นไม้นั้นนะครับและดูเหมือนว่าพวกทูตสวรรค์เองเนี่ยเขาก็จะฟังด้วยนะครับซึ่งคีระเองเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าเพื่อโลกที่มีคุณธรรมและความสงบสุขอันเป็นสมบูรณ์แบบของท่านลูเซียสจะไม่ยอมให้ปีศาจมาขัดขวางเด็ดขาดแล้วก็ยิงออกไปนะครับในจังหวะที่ยิงออกไปเนี่ยภาพจะตัดมาทางยามิแล้วก็มอร์แกนนะครับซึ่งมอร์แกนเขาได้พูดขึ้นมาว่าท่านลูเซียสเนี่ยมองเห็นทางอันนำไปสู่ความสงบสุขของโลกนะยามิรวมถึงการเคลื่อนไหวที่ไม่น่าไว้ใจของป่าแม่มดที่คิดจะขัดขวางสิ่งนั้นด้วยยามิเชื่อฉันเถอะเกิดใหม่ซะแล้วมาปกป้องประเทศนี้ด้วยกันอีกครั้ง เหมือนตอนที่เราอยู่หน่วยกวางสีน้ำเงินยังไงล่ะยามิเนี่ยเขาก็เลยคิดต่อไปว่าหัวหน้าหน่วยของพวกเราเนี่ยไม่ใช่เจ้านั่นสักหน่อยซึ่งหลังจากนั้นยามิเขาก็เลยได้บอกว่าขอโทษนะมอร์แกนฉันเนี่ยเลิกจับคู่กับนายไปตั้งนานแล้วเพราะว่าฉันเองเนี่ยก็มีหน่วยของฉันแล้วนะนายเนี่ยเคยบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าฉันเนี่ยตาแหลมคมอะไรทำนองนั้นน่ะและหลังจากนั้นนะครับเขาก็นึกถึงคำพูดที่มอร์แกนเคยพูดว่ายามินายเนี่ยมีความสามารถในการมองคนนะถึงมันจะหยาบไปสักหน่อยก็เถอะแต่คิดว่าเหมาะจะเป็นหัวหน้าหน่วยเลยละหลังจากที่ตัวของมอร์แกนเนี่ยเขาพูดออกมาแบบนี้ในอดีตนะครับผมก็ดูเหมือนว่าภาพเนี่ยตัดมาทางป่าเวทมนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับแสงที่พวกทูตสวรรค์มันปล่อยมาเนี่ยก็กำลังจะถึงต้นไม้นะครับแล้วอยู่ๆก็มีวงแหวนเวทนะครับซึ่งเป็นเวทกับดักของโซล่าเนี่ยมาขวางเอาไว้นะครับแล้วก็มีคำพูดขึ้นมาว่าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้และดูเหมือนว่าหลังจากที่ลำแสงเนี่ยถูกตีกลับมานะครับผมทางด้านคนที่อยู่ในเงานั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นมาว่าต่อจากนี้ตรงนี้ไปพวกฉันเนี่ยหน่วยกระทิงดำจะไม่ยอมให้ผ่านไปเด็ดขาดเว้ยไอ้บ้าเอ้ยแล้วก็เดินออกมานะครับเป็นหน่วยกระทิงดำบางส่วนนะครับผมแล้วก็ดูเหมือนว่าคีระเนี่ยเขาจะพูดสวนกลับมาว่ามาขวางทางกันอีกแล้วงั้นเหรอพวกหน่วยกระทิงดำไอ้เจ้าพวกที่เข้าข้างกับปีศาจเอ้ยฉันจะจัดการพวกแกเองแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับในตอนนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรแบบว่าแปลกใหม่สักเท่าไหร่นะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับที่เราสปอยไปนั่นแหละแต่มันก็มีเพิ่มเติมในบางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมคิดว่าต้องรอดูตอนต่อไปนะครับว่าบทสรุปของการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับโจทย์เก่าที่เคยเจอกันแล้วในช่วงหนึ่งนะครับครั้งนี้มาเจอกันอีกนะครับผมแต่เพิ่มเติมมาคือนักเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครั้งที่แล้วยังไม่ได้มีนักนะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยมีมาแล้วก็ต้องมารอดูกันว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับใครสนใจเรื่องเสื้อก็สามารถติดต่อสอบถามที่แฟนเพจได้เลยนะครับและก่อนจะจบในคลิปนี้นะครับขอฝากคำคมบาดใจไว้หน่อยก็แล้วกันนะครับถึงหน่วยกระทิงดำจะเป็นหน่วยที่ป่าเถื่อนแต่ก็ไม่เคยเถื่อนกับพวกพ้องก็สำหรับวันนี้ไปไว้